จริงหรือไม่จีนไม่มาฮับ EV ไทยไม่เกิด
สนับสนุนโดยสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
อุตสาหกรรมยานยนต์เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักของประเทศ ซึ่งไทยครองฐานการผลิตฮับรถยนต์ระบบสันดาปของอาเซียน เพราะอานิสงส์การเข้ามาลงทุนของ “ญี่ปุ่น” แต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไป โลกเรียกร้องรถยนต์ไฟฟ้า หลายประเทศจึงแข่งขันเป็นฮับ EV อินโดนีเซีย มาเลเซีย ต่างแย่งชิงค่ายรถยนต์ไฟฟ้าเข้าไปตั้งฐานการผลิต แม้กระทั่งเวียดนาม ยังหาญกล้าผลิตรถ EV ของตนเองปั้นแบรนด์วินฟาสจนโด่งดังไปทั่วโลก ขณะที่รัฐบาลไทยตั้งเป้าหมายสำคัญคือ ประเทศไทยจะเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero ภายในปี 2065 ซึ่งหนึ่งในองคาพยพสำคัญที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายได้ก็คือการมีส่วนแบ่งรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศอย่างน้อย 30% ภายในปี 2030 ถามว่าถ้าจีนไม่เข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ไทยจะไปถึงเป้าหมายนั้นหรือเปล่า เพราะต้องยอมรับว่าการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ 100% เกือบทั้งหมดออกมาจากค่ายรถยนต์สัญชาติจีน และรถยนต์จีนทุกคันที่เข้ามาสร้างโรงงานล้วนเชื่อมั่นว่าไทยจะเป็นฮับ EV ของภูมิภาค ซึ่งการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง โดยเฉพาะยุคเริ่มต้น เพราะต้องสร้างกระแสให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มผู้บริโภค ขณะที่ supply chain ในระบบยังมีน้อย อู่ซ่อมหายาก บริษัทประกันภัยรับประกันแบบมีเงื่อนไข แถมราคารถยนต์ค่อนข้างสูง เนื่องจากมี demand น้อย ต้นทุนแพง ใครก็ไม่อยากลงทุน แต่จีนกล้าลงทุน กล้าเข้ามาทำตลาด ท้าชนกับตลาดรถยนต์สันดาปกลายเป็นเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ท่ามกลางกระแสทั้งบวกและลบ ด้านวัตถุดิบต้องยอมรับว่าช่วงเริ่มต้น ต้องนำเข้าชิ้นส่วนอุปกรณ์จากจีน เข้ามาประกอบในเมืองไทย เพราะชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศ ยังไม่รองรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า แต่ในอนาคตเมื่อ supply chain มีการปรับตัว การใช้วัตถุดิบในเมืองไทยย่อมง่ายกว่าการนำเข้า ขณะที่รัฐบาลก็พยายามสร้างเงื่อนไขให้ใช้วัตถุดิบภายในประเทศ ด้วยการออกมาตรการสิทธิประโยชน์ EV 3.0 ลดภาษีและให้เงินอุดหนุนกับค่ายรถยนต์ โดยกำหนดว่าต้องใช้แบตเตอรี่ที่ผลิตภายในประเทศ ภายในปี 69 รวมถึงต้องใช้ชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศด้วย หรือสิทธิประโยชน์ EV 3.5 อุดหนุนการผลิตรถกระบะไฟฟ้า ราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท ด้วยการให้เงินอุดหนุน 100,000 บาทต่อคันตลอดระยะเวลา 4 ปี เฉพาะส่วนที่ผลิตในประเทศเท่านั้น ในอนาคตอันใกล้เชื่อว่าจะมีค่ายรถยนต์อีกหลายค่ายพาเหรดเข้ามาร่วมผลิตรถยนต์ EV แข่งกับจีนตามเทรนด์ยุคใหม่ที่ไม่อาจหยุดยั้งได้นำพาประเทศไทยก้าวไปสู่การเป็นฮับ EV ตามมุ่งหวังสืบจากข่าวรายงาน